สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีตุลทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงงานเด่นเลขนำโชค ซึ่งก็จะให้ผลในช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคมนะคะ การทำนายเป็นการทำนายรวมนะคะ ยังไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นดึงดูดพลังงานดีๆไปจากคลิปนี้นะคะ อะไรที่ให้ระมัดระวังป้องกันก็เอาไปใช้ได้เลยค่ะ ไม่เสียหาย แต่อย่านำคำทำนายในคลิปนี้ไปใช้ในการตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆนะคะ ต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้น ส่วนใครต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวกับส้มนะคะ หรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซี หรือสนใจวอลเปเปอร์เสริมดวงหน้าจอมือถือ สอบถามเข้ามาได้ตามรายละเอียดด้านล่างได้เลยนะคะ ส้มฝากกด subscribe นะคะ ฝากกดติดตามช่องนี้เป็นกำลังใจให้ส้มด้วยค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดในทุกคลิปที่ออกมาด้วยนะคะ สำหรับชาวตุลนะคะในดาวเจ้าเรือนการเงินนะคะ ไปอยู่ในเรือนวินาศ เพราะฉะนั้นน่ะมันอาจจะมีเกณฑ์ที่จะต้องเอาเงินเนี่ยไปซ่อมแซมอะไรต่างๆ หรือต้องระวังในเรื่องของการใช้เงินต่างๆ ระวังโดนหลอกลวงนะคะ ระวังโดนหลอกลวงในเรื่องเงิน ระวังโดนโกงเลยนะคะ แต่เงินที่จะได้มาจากงานที่เกี่ยวกับออนไลน์นะ งานที่เกี่ยวกับแสงและเงานะคะ งานที่อาจจะเกี่ยวกับออนไลน์ เกี่ยวกับต่างประเทศอะไรแบบนี้นะคะนะหรือเกี่ยวกับดารานักแสดง อินฟลูเอนเซอร์ อย่างเงี้ย ค่อนข้างดีมากๆเลยนะ ต้องบอกว่าดีมาก แต่ให้ระมัดระวังเรื่องการใช้จ่าย จะไปร่วมหุ้นร่วมทุนกับใคร จะให้ใครยืมเงิน อันนี้ต้องระวังให้ดี หรืออาจจะงดเว้น ช่วงนี้ไป น่าจะดีกว่านะคะ แล้วก็ในเรือนการงานของคุณนะคะ ในเรือนการงานเนี่ย มีพระเกศอยู่นะคะ ซึ่งส้มมองว่าคิดดีพูดดีทำดีเนี่ยนะคะผู้ใหญ่นะคะ ก็จะยิ่งอุ้มชูคุณนะ ต้องบอกว่าอุปถัมภ์ค้ำชูดี เพราะว่าดาวพฤหัสบดียังเล็งในเรือนชะตาคุณอยู่นะคะ ดาวพฤหัสบดีเป็นราชาโชคเนี่ยยังเล็งอยู่อีกอีกนานเลย หลายเดือนนะคะ เพราะฉะนั้นก็ส่งผลดีในเรื่องของการทำงานด้วยนะคะ ในบางคนถ้าเกิดว่าเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงในทางออนไลน์น่าจะดีนะ เพราะว่าดาวเจ้าเรือนการเงินมาอยู่ในเรือนวินาศด้วยนะคะ เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงทางออนไลน์ แต่ต้องเป็นอะไรที่ถูกกฎหมายนะต้องเป็นอะไรที่ถูกกฎหมายนะคะ นะ ก็น่าจะมีโอกาสนะ ต้องบอกแบบนี้นะคะ โอเคค่ะ มาดูกันในเรื่องของไพ่นะคะ ในเรื่องของงานกันก่อนนะ สเตรนหัวกลับนะคะ ส้มมองว่าถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ คือค่อนข้างแบบเป้าหมายชัด มัน มันแรงกล้า ต้องบอกว่าความที่อยากจะประสบความสำเร็จนะ มันแรงกล้ามากๆเลยนะ ต้องการประสบความสำเร็จต้องทำให้สำเร็จมันจิตใจมันแบบฮึกเหิมนะนะคะ แล้วก็ คือแบบต้องต้องการเอาชนะอุปสรรคอย่างมาก แต่ที่สำคัญก็คือว่ายิ่งถ้ายิ่งทำแบบนี้ ถ้าเกิดว่าคุณมีลูกน้องลูกจ้างอะ ถ้าเกิดว่าคุณมีบริวารอะ บริวารอาจจะช้านะ บริวารคุณเหมือนแมวอะ ยิ่งถ้าคุณบอกให้เขาเร่งอะ เขาจะยิ่งเฉย มันอาจจะคอนทราสต์กันระหว่างคุณกับบริวาร เพราะฉะนั้นอยากให้คุณลดความตึงหน่อย แล้วบริวารน่าจะเชื่อฟังคุณมากขึ้น ประมาณนี้นะ ใครที่รอในเรื่องของโอกาสในเรื่องของงานต่างๆ ส้มมองว่าจะมาแต่อาจจะมาช้ากว่าที่คุณคิด เพราะฉะนั้นต้องใจเย็นๆ ในเรื่องโอกาสจากงาน ใครมีหัวหน้างานที่เป็นชาวราศีสิงห์นะ หรือเป็นผู้หญิงเก่งๆอ่ะ เขาอาจจะใช้คำพูดหรือว่า มีอารมณ์ที่มันแบบ จิกๆคุณสักหน่อยอ่ะ เออ Queen of อ่า Queen of Wands เจ้าระเบียบ กดดันคุณในเรื่องงานว่างานมันต้องออกมาให้เป๊ะเป๊ะแบบเนี้ย ก็ค่อนข้างจะเครียดหน่อยกับหัวหน้างานที่เป็นผู้หญิงละค่ะ ต้องบอกแบบนี้เลย เอาเดาอารมณ์ไม่ถูกนะ The Empress หัวกลับ เดาอารมณ์ไม่ถูก ฮอร์โมนเขาไม่ปกติ นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าชาวตุลเป็นเจ้าของธุรกิจเองอะต้องระวังอารมณ์ตัวเองนะ ที่แบบ ต้องการจะทำให้ทุกอย่างมันเป๊ะเป็น perfectionist อะแล้วแบบกลายเป็นว่าเราอะเครียดเอง เออ บางอย่างมันต้องรอจังหวะเวลาถึงจะดีนะ ก็คือทำทำให้สม่ำเสมอแหละ แต่อย่าให้เครียดมากเกินไป เพราะว่ามันปิดกั้น อารมณ์เครียดมันเป็น toxic อย่างหนึ่งนะ เราตั้งใจแต่ถ้ามากเกินไปมันก็ มันก็ตึงเกินจริงปะล่ะ ทางสายกลางเนี่ยดีที่สุด นะคะ กลับมาอยู่ที่ทางสายกลางนะ แล้วจะบอกว่าในเรื่องโอกาสมันอาจจะมาเร็วกว่าที่คุณคิดด้วย นะคะ ใจเย็นๆ เออ ใจเย็นดีกว่า ต้องบอกแบบนี้ เพราะเราไม่ได้หยุดทำ นะคะ ช่วงนี้ชาวตุลค่อนข้างตึงนะ เจ้าของธุรกิจอะ บางทีเราคิดว่าเราอยากอยากจะออกจากจุดเนี้ยที่เราไม่พอใจในเรื่องของงาน แปดถ้วย นะคะ สี่ถ้วย เราอยากอยากอยากจะออกจากจุดเนี้ยที่เรารู้สึกว่ามันแบบ มันไม่พอใจ มันไม่ทันใจ มันไม่ทันใจ เบื่อเบื่อเซ็งเซ็งรอโอกาสมาตั้งนานแล้วทำไมยังไม่มา เบื่อเซ็ง อยากจะหยุดธุรกิจ อยากจะออกจากงานนี้อะไรอย่างเงี้ย ตำแหน่งเมื่อไหร่จะให้สักทีอะไรอย่างเงี้ย รอนานแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย ส้มจะบอกว่ารออีกหน่อยได้ไหม อย่าใจร้อน เพราะการหุนหันพลันแล่นไปมันไม่ดีค่ะ มันกำลังจะมาสิ่งที่คุณคาดคิด แต่รอจังหวะนิดนึง เดี๋ยวมันก็มา <laughs> นะคะ ถ้าต้องการว่าแต่ละคนเนี่ยต้องรอกี่เดือนกี่เดือนมันก็ต้องดูดวงส่วนตัวเนาะ แต่ถ้าดูรวมส้มก็บอกได้เพียงแค่ว่าส้มมั่นใจว่ามันจะมา แต่ช้าเร็วอ่ะมันไม่เหมือนกันในแต่ละบุคคล นะคะ งานที่ทำได้ดีก็จะเป็นงานออนไลน์เลย งานออนไลน์จริงๆมันมีโอกาสเข้ามาแล้วคุณก็ยังทำได้ดีอยู่ในหลายๆคน อย่างที่บอกว่าดารานักแสดงอินฟลูเอนเซอร์นะ ไพ่มันก็ขึ้น งานที่เกี่ยวกับอาหารและน้ำอย่างเงี้ยจริงๆก็ดีมากๆ บางคนอาจจะทำงานไกลบ้านคิดถึงบ้าน ทำงานไกลบ้านนะคะ บางทีอาจจะอยากย้ายมาใกล้บ้านอะไรอย่างเงี้ย ก็รอจังหวะหน่อย นะคะ เอาให้แบบ ส้มมองว่าช่วงเวลาที่ดีคือช่วงเวลาที่มันพ้น เอ่อ พ้นช่วงนี้ไปช่วงตุลาน่าจะดีกว่า เพราะว่าช่วงนี้นะ มัน มันมีดาวประจำตัวคุณคือดาวศุกร์อะไปอยู่ในเรือนที่มีเสาเล็งแล้วเขาไม่ถูกกัน เพราะฉะนั้นการที่จะเริ่มต้น จะทำอะไรใหม่ๆ หรือจะจบกับอะไรใหม่ๆอะส้มมองว่า ใช่ว่าบางทีอะมันมีโอกาส เอ่อ ใหม่ๆเข้ามาเหมือนกัน แต่ก็อาจจะต้องดูว่ามันแน่นอนหรือเปล่า นะคะ ยิ่งโดยเฉพาะการเริ่มต้นธุรกิจหรือว่าอะไรบางทีอาจจะต้องดู ดูให้รอบด้าน ดูให้ครบถ้วนซะก่อน อืม นะคะ ถึงจะเริ่มนะ นะคะ รออีกนิดใจเย็น นะคะ วิธีการที่จะให้แน่ใจว่าอันเนี้ยมันเริ่มแล้วมันดีหรือเปล่าอ่ะ มันจะไม่ ไม่ค่อยติดขัด ต้องบอกแบบนี้นะ อะไรที่มันเริ่มแล้วมันดีมันจะ มันจะไม่รู้สึกฝืน ไม่รู้สึกเครียด มันจะเป็นไปโดยอัตโนมัติ หรือค่อนข้างราบรื่นหรือคล่อง แต่ถ้ามันเริ่มมีอะไรที่ไม่คล่องอ่ะ พักๆไว้ก่อนได้นะคะ เรื่องเงินนะ เรื่องเงินของชาวตุลนะคะ ส้มมองว่ามีเกณฑ์การใช้เงินตามใจตัวเองในช่วงกลางเดือน อาหารและน้ำ บริวารนะคะ พยายามที่จะควบคุมเงิน นะคะ ส้มจะบอกว่า มีเกณฑ์ที่คนใกล้ชิดคุณอะ จะควบคุมการเงินของคุณ แล้วก็ บางทีก็เอาเงินคุณไปใช้เยอะ ควบคุมเงินคุณเพราะเขาอยากเอาเงินไปใช้ของตัวเองหรือเปล่าไม่รู้นะ เออ คือถ้าบอกว่าถ้าชาวตุลเป็นผู้หญิงอาจจะมีลักษณะแบบนี้คือ มันรักก็ปิดรักก็เปิด คือบางทีอ่ะ บางทีอยากเก็บ แต่บางทีเจออะไรที่ มันอยากได้จริงๆ คนอื่นเขาก็มีแล้วอยากได้เหมือนเขาอะไรเงี้ย ก็ซื้อ ซื้อแบบปุ๊บปั๊บซื้อเลย เออ แล้ว แล้วที่เก็บล่ะ ก็คือลืมไปแล้ว อย่างเงี้ย มันเกิดขึ้นได้ในช่วง สิบห้า วัน สิบหก วันนี้เลยอะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณเป็นผู้หญิงเองอารมณ์มันจะอาจจะขึ้นขึ้นลงลงแบบนี้ในเรื่องเงินนะ เออ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นผู้ชายก็อาจจะมีผู้หญิงที่อยู่ข้างๆคุณที่เป็นแบบเนี้ย คอยควบคุมเงินคุณ แต่พอเวลาเขาอยากใช้อะไรเขาก็ดึงไปใช้เลย <laughs> ประมาณนี้นะ นะคะ พยายามอย่าซื้ออะไรที่ไม่ใช่ความสุขของเราจริงๆนะคะ ถ้าเห็นเขามีแล้วเรารู้สึกว่าเราซื้อตามเขาแล้วเราไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรมาก ก็พักไว้ก่อนได้ นะคะ ดูเรื่องการเงินว่ามั่นคงหรือเปล่าล่ะ เราต้องดูว่า คนฉลาดอ่ะคือคนที่สามารถ ควบคุมการเงินให้มันมั่นคงได้ระยะยาวดีกว่านะคะ เอ่อ อย่างที่บอกว่ามีเกณฑ์ได้เงินจากโซเชียลอะไรแบบนี้เนาะ นะคะ แล้วก็ มีเกณฑ์ที่มันอาจจะมีเรื่องของการซ่อมแซมอะไรบางอย่างที่จะต้องใช้เงินค่อนข้างเยอะด้วยนะคะ ในเรื่องเงินอาจจะต้องรอสักหน่อยใครที่รอโอกาสหรือรอเครดิตในเรื่องของเงินนะคะ อาจจะต้องรอแหละ อาจจะต้องหลังจากนี้นิดนึงนะคะ ในส่วนของ สุขภาพนะคะ สุขภาพชาวตุลที่ต้องระวัง Ace of Wands ริดสีดวงนะคะ แล้วก็ เป็นแบบกระดูกเล็กๆน้อยๆนะคะ เนี่ยกระดูกเล็กๆอะกระดูกมือกระดูกอะไรแบบนี้เออนะคะ บางทีอาจจะมีแบบเอ็นเล็กๆน้อยๆอย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ก็ดูแลให้ดีการเคลื่อนไหวร่างกาย Ace of Pentacles นะคะ เป็นเรื่องของนิ่วหรือว่า ตะกอนในร่างกาย ตะกันในร่างกายอะไรแบบนี้ นะคะ เพราะฉะนั้นก็ให้ไปตรวจก็ดีนะ บางทีอาจจะเป็นพวกเนื้อเนื้องอกหรือว่าซีสอะไรแบบนี้ แต่มองว่าไม่ไม่ได้เป็นอะไรที่เป็นร้ายแรงนะ เพราะฉะนั้นไปตรวจก็ลองไปถามคุณหมอดูเนาะว่า เอ่อต้องเอาออกหรือเปล่า เพราะบางทีก็ไม่ต้องเอาออก ก็แค่เช็คให้รู้ว่ามีนะคะ สี่ไม้เท้าระวังแบบมึนหัวน้ำในหูไม่เท่ากัน พักผ่อนไม่พอ พอระบบย่อยไม่ดีก็มีส่วนเหมือนกัน นะทำให้มึนหัวง่าย ความดันอะไรอย่างเงี้ยอ่ะดูแลให้ดีนะคะ โชคลาภชาวตุลนะคะ มาจาก The Magician นะคะ ชาววันพุธ ชาวกัน หมอดูที่เป็นผู้หญิง คนที่ฉลาดฉลาดที่อยู่ใกล้ชิดคุณนะคะ Wheel of Fortune โชคลาภเงินล้าน ไพ่ใบนี้หยิบสมบัติมาเลยเต็มที่ นะคะส้มมาพูดตามไพ่น่ะ อะไรดีๆก็หยิบยกมาเป็นแคปชั่น นะคะ เพราะฉะนั้นมองว่าหลายคนมีเกณฑ์ที่จะมีโชคลาภมาจาก ชาววันพฤหัสบดี ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกัน เลขที่บ้านเก่าหรือเลขที่บ้านที่มีทรัพย์สมบัติเก็บอยู่ค่อนข้างเยอะ แล้วอาจจะเป็นสมบัติเก่า นะคะ ก็ใครที่พื้นดวงดีๆก็มีเป็นแสนเป็นล้านนะ พื้นดวงปานกลางก็เป็นพันเป็นหมื่นประมาณนี้ รับพลังงานดีๆไปเลย นะคะ เลขนำโชคชาวตุลค่ะ เจ็ดสองหก นะคะ เจ็ดสองหก นะ เจ็ดสองหก ค่ะ มาดูกันในเรื่องของ พลังงานไพ่ Oracle พลังงานในเชิงบวก แนะนำอะไรกับชาวตุลบ้างนะ Beautiful Souls นะคะ อัพจิตใจ ให้มีจิตวิญญาณที่สวยงาม เพราะฉะนั้นพลังงานดีๆ มอบให้ตัวเองก่อนเลย ให้มันล้นออกมาแล้วค่อยแบ่งปันให้กับผู้อื่น ความหวังพลังใจดีๆ อะไรที่เป็น toxic ปล่อยให้หลุดออกจากวงโคจรชีวิตเรานะคะ แล้วทุกอย่างมันจะดีมาก Rejuvenation นะ ฟื้นฟู ร่างกายหัวใจผ่อนคลายบ้าง เราไม่เราไม่ได้หยุดเดิน ส้มไม่ได้แนะนำให้คุณหยุดทำงานนะ ทำให้สม่ำเสมอและผ่อนคลายให้สม่ำเสมอไปด้วย อย่าไปเร่งอย่าไปเค้นมันมากในบางช่วงเวลามันไม่โอเคต่อสุขภาพด้วย เพราะฉะนั้นถึงเวลาชาร์จแบตเตอรี่ฟื้นฟูตัวเองก็ต้องทำนะคะ เพื่อเคลียร์สมองให้ได้มีไอเดียใหม่ๆ หรือคิดอะไรได้ดีขึ้นนะ Eyes of Love เนี่ยส่วนใหญ่เป็นการให้มอบพลังงานหล่อเลี้ยงตัวเองในจุดที่ดีทั้งนั้นเลย เนี่ย ดวงตาแห่งความรักความเมตตา มอบให้ตัวเองก่อนเลยนะ แล้วพอมันล้นออกมาเรามอบให้กับตัวเองเป็น เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องง่ายๆที่เราจะมอบให้คนอื่น แล้วก็รู้ว่าความพอดีในการมอบให้คนอื่นอยู่ตรงไหน หรือควรจะมอบให้กับใคร ควรจะมอบให้กับคนที่เขาให้คุณค่าเรา มันดีต่อใจ คนที่ไม่ให้คุณค่าเรา เราก็ปล่อยเขาไป แค่แค่นั้นเอง อืม ไม่ต้องยุ่ง ไม่ต้องสุงสิงนะคะ เพราะฉะนั้นรับพลังงานดีๆมาสู่ตัวเองนะ นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับชาวตุลนะ ขอให้ชาวตุลมีความก้าวหน้าสำเร็จในการงาน ร่ำรวยมีโชคลาภสุขภาพแข็งแรงนะคะ ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ